สวัสดีค่ะ ชีวิตติดคอนเทนต์วันนี้อยู่ในช่วง ฝันวัยเด็กของพวกเราเอง ว่า วัยเด็กของพวกเรานั้นเราอยากเป็นอะไร อยากทำอาชีพอะไร เอ้ยเห็นสวยๆแบบเนี้ยมีความฝันนะแม่ทำเป็นเล่นไป แล้วแต่ว่าพวกเราอะไม่ได้อยู่กันแค่นี้ เรามีแขกรับเชิญสุด exclusive ที่หลายๆคนนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอเขาคนนี้เป็นพิเศษเลย
Wow.
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปโทรหาเขาหรือว่าไปพบกับเขานั้น เราจะมาสอบถามกันก่อนว่าสาวๆของพวกเรานั้น ตอนเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรอ่ะเริ่มกันที่คนสวยดาว ดาวจิตวิทยาของเราเองค่ะ อยากทำอาชีพอะไรคะ
อยากเป็น สถาปนิกค่ะ
แล้วเคอ่ะอยากเป็นอาชีพอะไร
อยากเป็นทันตแพทย์ค่ะ
แล้วรู้หรือเปล่าว่าทันตแพทย์นั้นทำงานอะไรทำเกี่ยวกับอะไร ถ้ายังไม่รู้ ไปดูกันเลยค่ะ
ทันตแพทย์มีหน้าที่ตรวจวินิจฉัยบำบัดหรือป้องกันโรคฟัน โรคอวัยวะที่เกี่ยวกับฟัน โรคอวัยวะในช่องปาก โรคขากรรไกรและกระดูกใบหน้าที่เกี่ยวเนื่องกับขากรรไกร รวมทั้งการกระทำทางศัลยกรรม และการกระทำใดๆในการบำบัด เช่น บูรณะและฟื้นฟูสภาพอวัยวะในช่องปาก กระดูกใบหน้าที่เกี่ยวเนื่องกับขากรรไกร และการทำฟันในช่องปาก ลักษณะของงานที่ทำ ตรวจสุขภาพช่องปาก เหงือกและฟัน รักษาตามอาการของโรคและความผิดปกติของเหงือก ฟัน และช่องปาก ด้วยการศัลยกรรม ให้ยาและวิธีการอื่น ๆ ใช้เครื่องเอ็กซเรย์และทดสอบตามความจำเป็น พิจารณาผลของการตรวจและการทดสอบ และเลือกวิธีการรักษาที่ตรงจุดและถูกต้อง การประดิษฐ์ฟันปลอม และการใส่ฟันปลอม รวมทั้งการจัดฟันที่มีลักษณะผิดปกติให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง คุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพ หนึ่ง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางทันตแพทย์ สอง มีความรู้ในการประดิษฐ์งานวิจัยและทดลอง สาม มีสุขภาพแข็งแรง รู้หลักจิตวิทยา อดทนต่อแรงกดดัน มั่นใจในตนเอง สี่ มีความซื่อสัตย์ รักและศรัทธาในวิชาชีพ มีคุณธรรมและจริยธรรม ห้า รักงานบริการ ไม่รังเกียจผู้ป่วย คณะสาขามหาวิทยาลัยที่เปิดสอน คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขา Exercise and Sport มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาการวิจัยทางทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาการวิจัยทางทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาชีววิทยาทางช่องปาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาทันตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาทันตกรรมจัดฟัน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาทันตกรรมจัดฟัน มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาทันตกรรมจัดฟัน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาทันตกรรมบดเคี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาทันตกรรมบูรณะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาทันตกรรมบูรณะเพื่อความสวยงาม และทันตกรรมรากเทียม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร
ค่ะ แล้วเราก็รู้กันไปแล้วนะคะว่าพี่เคของเรานั้นอยากเป็นทันตแพทย์แล้วทันตแพทย์นั้นทำเกี่ยวกับอะไรทำอะไรยังไงบาบาบา
แต่ว่ายังไม่รู้เลยนะว่าเพนน่ะอยากเป็นอะไร
เพนนะคะอยากจะเป็นเป็นเป็นจิตแพทย์ค่ะ
Wow.
รู้ไหมว่าจิตแพทย์เนี้ยคือแบบเป็นคนยังไงอะไรยังไงศึกษาที่ไหน ถ้ายังไม่รู้ไปดูกันเลยค่ะ
จิตแพทย์มีหน้าที่ตรวจและวินิจฉัยอาการทางจิตและรักษาอาการผิดปกติของผู้ป่วย ตรวจค้นโรคและความผิดปกติต่างๆของผู้ป่วยเพื่อให้ทราบถึงสาเหตุอาการผลของโรคและความผิดปกติโดยใช้เครื่องมือทดสอบร่วมกับการสังเกตพฤติกรรม การสัมภาษณ์ การวิเคราะห์ และการแปลผลแบบทดสอบอีกทั้งทำงานร่วมกับแพทย์เฉพาะทางอื่นๆ เพื่อกำหนดวิธีการรักษาการสั่งยา แนะนำผู้ป่วยและญาติให้ อยู่ในการปฏิบัติงานเพื่อช่วยการรักษาและบันทึกประวัติการรักษาผู้ป่วย ลักษณะของงาน นะคะ หนึ่งคือตรวจร่างกายวินิจฉัยสั่งยารักษาอาการผิดปกติของผู้ป่วย สอง สั่งตรวจทางเอ็กซเรย์หรือการทดสอบพิเศษ สาม พิจารณาผลการตรวจและผลการทดสอบวินิจฉัยความผิดปกติปรึกษาแพทย์เฉพาะทางหรือแพทย์อื่นๆตามความจำเป็นค่ะ สี่ บำบัดรักษาอาการความผิดปกติทางจิตโดยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาและการรักษาอื่นๆเช่นการรับประทานยาการแนะนำผู้ป่วยและญาติให้ ให้อยู่ในเรื่องการปฏิบัติตนที่จำเป็นในการบำบัด ห้า ค่ะ เก็บรักษาบันทึกเกี่ยวกับผู้ป่วยและการรักษาพร้อมติดตามผล หก อาจประสานงานกับแพทย์ในโรงพยาบาลหรือสถาบันอื่นๆ สภาพการปฏิบัติงานนะคะ ปฏิบัติงานในโรงในโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาล ตามเวลาตามเวลาปฏิบัติงานตรวจรักษาคนไข้หรือคนไข้ในและคนไข้นอก อาจถูกเรียกตัวได้ทุกเมื่อเพื่อไปรักษาคนไข้ให้ได้ทันที โดยจะต้องมีความพร้อมเสมอ อาชีพจิตแพทย์ส่วนใหญ่จะปฏิบัติงานในโรงพยาบาลเป็นประจำ หรือในสถานบำบัดผู้ป่วยค่ะ คุณสมบัติของ ผู้ประกอบอาชีพนะคะ ต้องมีความสำเร็จทางการศึกษาวิชาจิตแพทย์คณะแพทย์ มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจไม่พิการหรือ ผิดปกติค่ะ ปราศจากโรคร้าย สาม มีความเข้าใจอดทนอดกลั้นที่จะยอมรับฟังปัญหาหรืออาการของผู้ป่วยที่อาจผิดปกติทางด้านจิตใจในลักษณะสาเหตุและอาการที่แตกต่างกันค่ะ สี่ มีความซื่อสัตย์ในอาชีพของตน มีคุณธรรมและจริยธรรมทางการแพทย์ ไม่ใช้ความรู้ทางจิตวิทยาไปหลอกลวงหรือทำร้ายผู้อื่น ความก้าวหน้าทางอาชีพนะคะ เป็นผู้ประกอบ นี้มีความชำนาญและประสบความสำเร็จจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจนถึงระดับผู้บริหาร หากมีความสามารถในการบริหารหรืออาจประกอบธุรกิจของตนเอง โดยเปิดคลินิกลับ ให้คำปรึกษาต่อผู้อื่นมีปัญหาทางจิตทั่วไปนอกเวลาทำงานเป็นรายได้พิเศษสำหรับผู้ที่มีความชำนาญและมีทีมงานที่สามารถ ร่วมร่วมทั้งมีเงินทุน จำนวนมากที่สามารถเปิดโรงพยาบาลหรือสถานพักฟื้นให้กับการให้กับผู้ป่วยที่รักษา ผู้ป่วยทางจิตได้ อัตราเงินเดือนนะคะ อัตราเงินเดือนของจิตแพทย์ในโรงพยาบาลรัฐเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ เงินเดือนในโรงพยาบาลเอกชนอยู่ที่ หนึ่งแสนถึงสามแสน บาท นอกจากผลตอบแทนในรูปแบบเงินเดือนแล้ว รวมทั้งผลต้องอาจได้รับผลประโยชน์พิเศษอย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาล เงินสะสม เงินช่วยเหลือสวัสดิการ และรูปรูปแบบอื่นๆ เช่น เงิน เงินฌาปนกิจ เงินโบนัส เป็นต้นค่ะ เงินเดือนเฉลี่ย แปดหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ คณะที่สามารถ เรียนต่อได้ในขณในขณะนี้นะคะ คือคณะแพทย์สาขาจิตเวชค่ะ คณะสาขามหาลัยที่เปิดสอนตอนนี้นะคะ มีมหาลัย มหาลัยเชียงใหม่ มหาลัยจุฬาลงกรณ์ มหาลัย ขอนแก่น มหาลัยเชียงใหม่ค่ะ และทุกมหาลัยก็จะอยู่ในคณะสาขาคณะแพทย์สาขาจิตเวชค่ะ
เราก็รู้ไปแล้วนะคะว่าจิตแพทย์ทำเกี่ยวกับอะไร แต่เรายังไม่รู้เลยว่าสถาปนิกที่พี่อายอยากเป็นนั้นทำเกี่ยวกับอะไร
เราต้องไปฟังกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาทำความรู้จักอาชีพสถาปนิกกันนะคะ สถาปัตยกรรมหรือตึกรามบ้านช่องอาคารต่างๆจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ หากไม่มีผู้ออกแบบสร้างสรรค์และวางแผนก่อสร้างเหล่านั้น ที่เราเรียกกันว่าสถาปนิก ซึ่งผู้คนทุกคนนะคะ ล้วนต้องการที่อยู่อาศัย สถานที่ทำงาน แหล่งเรียนรู้ แหล่งช้อปปิ้ง สถาปนิกมีหน้าที่ออกแบบเพื่อเนรมิตพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกอาคาร ไม่ว่าจะขนาดเล็กๆ เพียงห้องเดียว หรือไปจนถึงอาคารขนาดใหญ่โต ที่มีโครงสร้างสลับซับซ้อนกันค่ะ งานสถาปัตยกรรมเป็นการผสมกันระหว่างวิทยาศาสตร์และศิลปะ เพราะต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหาเพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้ จึงถือเป็นศาสตร์ที่ต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างถ่องแท้ด้วยค่ะ มาดูคุณสมบัติที่เหมาะสมกับอาชีพสถาปนิกกันนะคะ หนึ่ง มีความละเอียดรอบคอบ การทำงานเขียนแบบต้องมีความละเอียดอย่างมากค่ะ และเช็คความถูกต้องอย่างละเอียดด้วย สอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แน่นอนเลยค่ะว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นของคู่กับนักออกแบบเสมอ แต่การออกแบบบ้าน อาคารหรืองานโครงสร้างใดๆก็ตามนะคะ ความสวยงามก็ต้องมาพร้อมกับฟังก์ชันเช่นกันค่ะ สาม หมั่นศึกษาหาความรู้ในวิชาชีพ การเป็นนักออกแบบควรขยันที่จะหาความรู้หรือเปิดรับไอเดียใหม่ๆ และเทคโนโลยีการก่อสร้างใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ สี่ ทำงานภายใต้ความกดดันได้ดี หลายครั้งที่งานของสถาปนิกอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของเวลา และความต้องการของลูกค้าซึ่งอาจจะไม่สิ้นสุดค่ะ ห้า มีความรับผิดชอบสูง งานออกแบบสถาปนิกเป็นงานที่ใช้วิชาชีพและความรู้เฉพาะทาง และหลายครั้งโครงการก่อสร้างต้องมีการเซ็นรับรองเป็นผู้ออกแบบเพื่อรับผิดชอบว่าการก่อสร้างตรงตามแบบและถูกต้องตามกฎหมาย ในการรับรองนี้นะคะทำได้เฉพาะสถาปนิกที่มีใบประกอบวิชาชีพถูกต้องแล้วเท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นทักษะที่เราควรมีนะคะ หนึ่ง ทักษะการคิดวิเคราะห์ สถาปนิกต้องเข้าใจบริบทโดยรอบของการออกแบบบนเงื่อนไขและข้อจำกัดต่างๆในแต่ละโครงการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ต้องเข้าใจระบบโครงสร้างทางวิศวกรรมด้วยว่าจะส่งผลต่ออาคารและการออกแบบของเขาอย่างไร สอง ทักษะด้านทัศนศิลป์ มีจินตนาการและทักษะในด้านทัศนศิลป์ที่สมดุลกับความรู้พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เพราะวิชาการออกแบบเป็นวิชาศิลป์ประยุกต์ ผู้สมัครเข้าเรียนจะต้องสอบผ่านวิชาความถนัดด้านการออกแบบ จึงจะมีสิทธิ์เข้าศึกษาในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาม ทักษะการสื่อสาร การที่ต้องถ่ายทอดไอเดียหรือการนำเสนองานทั้งด้วยวิธีการเล่าและเขียนภาพแก่ลูกค้าหรือเพื่อนร่วมโครงการทำให้ทักษะด้านการสื่อสารเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะผู้ฟังแต่ละคนมีระดับการเข้าใจภาพและโมเดลของงานสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันไป สี่ ทักษะการจัดการ การจัดการเป็นทักษะที่สำคัญ เพราะสถาปนิกต้องจัดการให้การทำงานเป็นไปตามข้อตกลงของสัญญา ต้องมีบันทึกรายละเอียดต่างๆของโครงการ ระยะเวลาทั้งงบประมาณ วัสดุ รวมถึงขั้นตอนการทำงานต่างๆค่ะ ห้า ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง การเขียนแบบและการสร้างโมเดล ต้องมีการใช้โปรแกรมเฉพาะอย่างเช่นโปรแกรม Building Information Modeling หรือ บี ไอ เอ็ม ค่ะ หก ทักษะการมองเห็น สถาปนิกควรมีทักษะด้านวิชวลหรือการมโนภาพของอาคารโครงสร้างอาคารทั้งหมดเมื่อเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เส้นทางสู่อาชีพสถาปนิกนะคะ ในช่วงมัธยมปลายน้องจะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นปวช ปวส สาขาที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าศึกษาได้ โดยการสอบคัดเลือกตามเงื่อนไขของแต่ละสถาบันค่ะ ปริญญาตรีน้องก็จะเรียนในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ใช้เวลาเรียน ห้า ปีค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการสอบใบประกอบวิชาชีพ สอบใบประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรมควบคุม สาขาสถาปัตยกรรมหลักค่ะ เนื่องจากอาชีพสถาปนิกเป็นอาชีพที่ใช้ความถนัดเฉพาะทาง ผู้ที่ประกอบอาชีพนี้ได้อย่างถูกต้องจึงต้องจบหลักสูตร สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต และมีใบประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรมควบคุมสาขาสถาปัตยกรรมหลัก เพื่อบ่งบอกว่าเป็นสถาปนิกโดยชอบตามกฎหมาย และใช้เป็นเครื่องยืนยันการรับผิดชอบในการออกแบบและการก่อสร้างอาคารนั้นๆ โดยสภาสถาปนิกจะมีการจัดการสอบทุกปี บัณฑิตที่จบการศึกษาต้องนำวุฒิมายืนยันเพื่อขอเข้าสอบค่ะ ยกตัวอย่างสถาบันที่เปิดรับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ ได้แก่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นต้นค่ะ มาฟังข้อดีและข้อจำกัดของอาชีพสถาปนิกกันนะคะ ข้อดีของอาชีพสถาปนิก หนึ่ง มีมุมมองความคิดสร้างสรรค์ที่ช่วยให้เป็นคนคิดนอกกรอบได้ดีค่ะ สอง สถาปนิกส่วนใหญ่ลำดับวางแผนความคิดได้ดี และถ่ายทอดออกมาเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจน ต่อไปเป็นข้อจำกัดของอาชีพสถาปนิก หนึ่ง แม้จะเข้าออฟฟิศตามช่วงเวลาปกติ แต่งานแต่ละโครงการจะมีกำหนดเวลาและเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปค่ะ จึงทำให้มีเวลาการทำงานที่ไม่แน่นอน บ่อยครั้งที่ต้องทำงานเกินเวลา โดยเฉพาะเมื่อใกล้กำหนดส่งแบบ สอง การเจรจาต่อรองราคากับลูกค้าค่อนข้างต้องใช้ความอดทนมากเลยทีเดียวค่ะ และต้องอาศัยการอธิบายที่ชัดเจน เพราะสถาปนิกส่วนใหญ่ออกแบบผลงานที่ออกมาลูกค้าก็ค่อนข้างเข้าใจยาก เพราะเป็นเชิงนามธรรมและรูปธรรมรวมกันทำให้การสื่อสารเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการออกแบบค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึงค่ะ
เราก็รู้ไปแล้วนะคะว่าสถาปนิกทำเกี่ยวกับอะไรอะไรยังไงเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเรายังไม่รู้ของแขกรับเชิญสุด exclusive ของเราค่ะ วันนี้นะคะเราจะให้พี่อายคนสวยของเราโทรหาพี่เอ็มเลยค่ะ โทรเลยค่ะ
นี่ทุกคนครับวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่ขจีคาเฟ่นะครับนี่ให้ทุกคนดูวิว ดีมากเลย อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทุกคนถ้าทุกคนผ่าน ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลว่าไง ฉันก็กำลังจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยไงล่ะ ฮะ นี่แกไม่รู้จักอินฟลูเอนเซอร์หรอ อยากรู้ใช่ไหมว่าอินฟลูเอนเซอร์คืออะไร จะเล่าให้ฟัง อินฟลูเอนเซอร์ก็คือ
อินฟลูเอนเซอร์คืออะไร อินฟลูเอนเซอร์คือคนที่มีอิทธิพลบนสื่อโซเชียลมีเดียในด้านความคิดและการตัดสินใจ มีผู้ติดตามและเป็นที่รู้จักจำนวนมาก และคนกลุ่มนี้จะสร้างสรรค์คอนเทนต์เพื่อโน้มน้าวใจหรือดึงดูดใจให้ผู้ติดตาม หรือคนอื่นๆ รู้สึกคล้อยตาม โดยจะโพสต์ลงแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Instagram Facebook YouTube Twitter และ TikTok ซึ่งในปัจจุบันอาชีพ อินฟลูเอนเซอร์มีหลายด้านมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านของ Beauty Fashion Travel Health หรือว่าด้านอาหารเป็นต้น ซึ่งอินฟลูเอนเซอร์แบ่งออกได้เป็น สี่ ประเภท ดังนี้ หนึ่ง Celebrity Mass Publisher เป็นกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่มีจำนวนคนติดตามเยอะมากๆ ตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้านกันเลยทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เช่น ดารา นักร้อง นักแสดง นักดนตรี เน็ตไอดอล หรือคนในวงการบันเทิง เช่น คุณชมพู่อารยา ไกฮาเกต คุณอ้ำพัชราภา เป็นต้น สอง Key Opinion Leader Professional Publisher หรือ Specialist Influencer กลุ่มนี้จะเป็น Influencer ที่มีความเชี่ยวชาญ หรือความสนใจเฉพาะด้าน ดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะได้รับความนิยมและความน่าเชื่อถือในกลุ่มคนที่สนใจในด้านนั้นๆนั่นเอง เช่น คุณนัทนิสามณีจากเพจบัตรแปง Beauty Blogger อันดับหนึ่งของประเทศไทย ครูลูกกอล์ฟ ติวเตอร์ภาษาอังกฤษเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ถ้าอยากจะยกตัวอย่างให้เข้าใจอีกสักคน นี่เลย เชฟป้อมมาสเตอร์เชฟผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำอาหารไทยตำรับชาววัง
เตือนแล้วนะ
ประเภทที่ สาม Micro Influencer เป็นกลุ่มที่มีผู้ติดตามตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสน ชื่นชอบการรีวิวสินค้า หรือนำเสนอคอนเทนต์ทั่วไป มีแนวทางการเสนอคอนเทนต์ที่ชัดเจน เช่น ไลฟ์สไตล์ อาหาร ท่องเที่ยว แฟชั่น ซึ่งอินฟลูเอนเซอร์ประเภทนี้ หลายคนค่อนข้างอยากเป็น และมีการเกิดอินฟลูเอนเซอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันประเภทที่ สี่ Nano Influencer เป็นกลุ่มที่มีผู้ติดตามตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่น มีความโดดเด่นหรือความสนใจที่เฉพาะด้านมากๆ คนที่ติดตามสามารถเข้าถึงได้มากกว่าอินฟลูเอนเซอร์กลุ่มอื่นๆ เมื่อโพสต์หรือรีวิวสินค้าจะให้ความรู้สึกที่เป็นกันเอง เหมือนเพื่อน หรือคนในครอบครัวมาบอกต่อกัน มาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอินฟลูเอนเซอร์เขาทำงานกันยังไง มาจะเล่าให้ฟัง ตามปกติแล้วอินฟลูเอนเซอร์จะมีหน้าที่ในการรีวิวสินค้าต่างๆ หรืออาจจะรีวิวสถานที่ร้านอาหารก็แล้วแต่คนจะจ้าง เราจะยกตัวอย่างของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในการรีวิวสินค้า ซึ่งอินฟลูเอนเซอร์ส่วนใหญ่จะเริ่มจากการซื้อสินค้ามาใช้เองก่อน และผลลัพธ์ที่ได้นั้นดีหรือไม่ดี ก็อยากที่จะรีวิวบอกต่อคนอื่นในโซเชียล หลังจากนั้นเมื่อคนเริ่มสนใจเรามากขึ้น ติดตามเรามากขึ้น ก็จะเริ่มมีแบรนด์ต่างๆ ส่งสินค้ามาให้เรารีวิว พร้อมส่ง Key Message หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า brief สินค้า จากนั้นเราก็ต้องคิดและสร้างสรรค์คอนเทนต์ให้น่าสนใจ ตรงกับ brief สินค้าให้มากที่สุดและตรงกับกลุ่มเป้าหมาย หรืออาจจะเรียกง่าย ๆ ว่าต้องทำให้ถูกใจทั้งแบรนด์และลูกค้า ซึ่งใครหลาย ๆ คนอาจจะมองว่ามันดูง่ายทำได้ไม่ยาก แต่จริงๆ แล้ว ถ้าเราไม่ขยันลงคอนเทนต์และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่น่าสนใจ ก็ค่อนข้างยาก เพราะในปัจจุบันอาชีพอินฟลูเอนเซอร์การแข่งขันสูงมาก การที่เราจะทำให้แบรนด์มาจ้างเราเรื่อยๆ เราต้องตามเทรนด์อยู่เสมอ คิดคอนเทนต์ที่สามารถดึงดูดใจกลุ่มเป้าหมายได้ เราก็รู้กันไปแล้วว่าอินฟลูเอนเซอร์ทำงานกันยังไง ทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าอาชีพอินฟลูเอนเซอร์รายได้ดีจริงไหม คนส่วนใหญ่เนี่ยมักมองว่าอาชีพอินฟลูเอนเซอร์เป็นอาชีพที่ค่าตอบแทนดี อืม ซึ่งมันก็ดีจริงๆ แต่ต้องอาศัยหลายปัจจัยเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถผลิตคอนเทนต์ได้มากน้อยแค่ไหน ยอดผู้ติดตามเราเท่าไหร่ ซึ่งก็จะมีผลต่อ rate ราคาในการรับงานนั่นเอง บางแบรนด์เขาจะกำหนดไว้เลยว่ายอด follow เท่าไหร่ rate ตามไหน จะได้เงินเท่าไหร่ เช่น ยอดผู้ติดตามหลักแสน rate สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนบาทต่อโพสต์เลยก็มี และถ้าเป็นยูทูบเบอร์รายได้ก็จะมาจากยอดวิว รวมถึงโฆษณาที่แทรกตามคลิปด้วย แต่ส่วนใหญ่อาชีพอินฟลูเอนเซอร์จะได้รายได้จากสปอนเซอร์ที่ว่าจ้างให้รีวิวสินค้า แบบที่น้องๆเห็นกันตามสื่อโซเชียลนั่นเอง ซึ่ง rate ราคาของอินฟลูเอนเซอร์สามารถแบ่งได้เป็น สาม rate ราคา จากลักษณะงานดังนี้ งานโพสต์ภาพ รีวิวสินค้า ลงโซเชียลมีเดีย rate ราคาอยู่ที่หลักพันถึงหลักหมื่น งานเขียนรีวิวสินค้าลงบล็อก rate ราคาอยู่ที่หลักพันถึงหลักหมื่น แต่ถ้าเกิดโพสต์คลิปวิดีโอรีวิวสินค้า rate ราคาก็จะเริ่มต้นจากหลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยทีเดียว อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าถ้าอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยต้องทำยังไง จริงๆแล้วใครๆก็สามารถทำอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ได้ แต่การที่เราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้รับความนิยม และเป็นที่ยอมรับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ซึ่งแนวทางที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ไม่ได้ยาก แต่มันก็ไม่ได้ง่าย เอ๊ะ ว่าแต่มันยังไงกันนะ เราไปดูกันดีกว่าว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องทำยังไงบ้าง หนึ่ง ค้นหาความชอบของตัวเอง และสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญ เช่น เราเป็นคนชอบกินมากๆ กินจนรู้จักร้านอาหารที่อร่อยเยอะ ก็เลยรับงานรีวิวอาหารเป็นต้น สอง มีผู้ติดตามที่มากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นยอด follower ที่มากพอสมควรและตรงกับ target ของลูกค้า สาม สร้างสรรค์คอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอ คนที่อยากจะทำอาชีพอินฟลูเอนเซอร์จะต้องคอยตามเทรนด์ว่าตอนนี้เขากำลังนิยมอะไร ควรทำคอนเทนต์อะไรออกมาบ้าง เพื่อให้คนไม่ลืมและยอด follower ไม่ร่วง และต้องดึงดูดใจกลุ่มเป้าหมายได้ด้วย สี่ เป็นมิตรกับผู้ติดตามและแบรนด์ การจะทำให้ผู้ติดตามเชื่อมั่นในตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะผลดีที่จะตามมาคือ ผู้ที่ติดตามเราก็จะเชื่อมั่นในตัวสินค้าที่เรารีวิวไปด้วย ไม่ว่าเราจะรีวิวอะไรออกมา เขาก็จะมั่นใจว่าสินค้าที่เราแนะนำหรือนำเสนอไปนั้นดีจริงๆ แบรนด์ก็จะรักเรา ซึ่งการทำให้แบรนด์รักเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะอาชีพอินฟลูเอนเซอร์เป็นอาชีพที่ต้องร่วมงานกับแบรนด์มากหน้าหลายตา เราต้องทำงานอย่างมืออาชีพ ให้ลูกค้าที่มาจ้างงานเรา รู้สึกว่าเราร่วมงานด้วยได้ง่าย และมีประสิทธิภาพ
ทีเนี้ยก็รู้แล้วใช่ไหมว่าอินฟลูเอนเซอร์คืออะไร แค่นี้นะ ฉันจะไปรีวิวต่อแล้ว ไว้เจอกัน บ๊ายบาย